เคล็ดไม่ลับขายปลาหมึกย่างยังไงยอดขายเดือนละ 50,000 ถึง 100,000 บาททุกเดือนตลอดระยะเวลาขายมานานมากกว่า 9 ปีสำหรับอาชีพนี้ของผมนะครับทุกท่านฮะคลิปนี้มีคำตอบนะครับสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับผมช่องอาชีพแก้จนBELL.CHANNEL นะครับทุกคนนะสอนทำปลาหมึกย่างแบบมืออาชีพสอนจากประสบการณ์จริงมากกว่า 9 ปีนะครับในช่อง YouTube นะครับทุกคนนะหลายๆท่านจะสงสัยนะครับว่าพี่โอ้ขายมานานมากกว่า 9 ปี พี่ทำยังไงวะพี่ขายมานานมากเลยนะครับสำหรับอาชีพนี้ใช่ฮะทุกคนฮะผมขายมานานมากกว่า 9 ปีจะ 10 ปีนะครับในการขายปลาหมึกย่างทุกคนฮะยอดขายไม่เคยต่ำกว่าเดือนละ 100,000 บาทมันคือเคล็ดลับอะไรหรือพี่ผมทำยังไงให้ดึงดูดลูกค้าได้นานถึง 9 ปีผมตอบได้คำเดียวเลยนะทุกคนฮะคือน้ำจิ้มฮะทุกคนฮะดูไว้ไม่ต้องเชื่อผมนะครับทุกท่านฮะสำหรับที่ผมบอกว่าที่สำคัญที่สุดมันคือน้ำจิ้มนะครับจริงหรือไม่นะครับทุกคนนะจะได้เห็นจากการที่หลายๆท่านติดตามผมมาตลอดระยะเวลาหลายๆปีที่ผมขายมานะทุกคนเนาะเนี่ยครับยอดขายเดือน 50,000 ถึง 100,000 บาทผมทำยังไงนะครับคือสำคัญที่สุดเลยผมเน้นที่น้ำจิ้มตัวเดียวฮะทุกคนนะสิ่งที่สำคัญสำหรับมือใหม่ที่สุดเลยในการเปิดร้านขายปลาหมึกย่างนะครับโอกาสจะประสบความสำเร็จ 50-50% ขึ้นอยู่ที่น้ำจิ้มของทุกท่านตัวเดียวนะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยกูจะทำยังไงก็ได้น้ำจิ้มอ่ะ กูจะทำยังไงก็ได้ขนาดตัวเองทำน้ำจิ้มยังไม่อร่อยเลยไปขายให้คนอื่นทุกคนคิดว่าลูกค้าจะกลับมาซื้อซ้ำหรือเปล่าครับในการที่ลูกค้าไม่กลับมาซื้อซ้ำคือการที่เราไม่มีลูกค้าประจำในการที่เราไม่มีลูกค้าประจำคือจบฮะยอดขายไม่ได้มาจากคนใหม่เรื่อยๆนะครับยอดขายที่ได้จากในร้านผมเกิดมาจากลูกค้าประจำทั้งนั้นฟันธง 100% นะครับเรื่องนี้นะครับเกิดจากลูกค้าประจำทั้งนั้นที่เขาได้สะสมลูกค้าที่เขาได้กินน้ำจิ้มที่เขาได้กินปลาหมึกที่เขาได้รับบริการจากร้านเราไปนะครับทุกคนฮะเกิดจากลูกค้าประจำฮะแล้วมีลูกค้าใหม่เข้ามาครับมันเป็นวงเวียนเรื่อยๆทุกคนลองคิดภาพตามผมนะครับลองคิดภาพตามผมนะลูกค้าใหม่ซื้อครั้งแรกเป็นลูกค้าประจำ ลูกค้าประจำเรามีละยอดขายมันถึงเพิ่มขึ้นนะทุกคนฮะ ยอดขายมันถึงคงที่นะครับถึงได้ยอดขายเดือนละไม่ต่ำกว่า 100,000 บาทจากอาชีพนี้ทุกเดือนนะครับผมไม่ใช่เจ้าปลาหมึกที่ขายดีที่สุดในประเทศไทยนะครับผมก็ขายแบบทุกคนทั่วไปนะทุกคนนะแต่ผมแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะครับร้านผมคือผมขายมานานจะ10 ปีแล้วทุกคนคิดดูนะครับจากน้ำจิ้มสูตรนี้นะครับจากน้ำจิ้มสูตรที่ผมใช้ขายนี่นะครับจะ10 ปีแล้วนะทุกคนนะเนี่ยฮะ ลองคิดดูลองคิดตามนะครับทุกท่านฮะ ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับมือใหม่ทุกท่านนะครับหลายๆท่านที่ทักมาถามผมพี่มีปัจจัยอะไรสำคัญนะครับในการทำธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จคือผมจริงใจกับลูกค้าทุกคนฮะเนาะ ใครอยากมีอาชีพใครอยากมีรายได้นะครับทุกคนฮะอาชีพเนี้ยผมเคยสอนเลยนะครับมันลงทุนไม่ถึง 4-5 พันเราก็สามารถนะครับมีอาชีพมีรายได้เลี้ยงครอบครัวเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักนะครับเนาะบางท่านนะครับลูกศิษย์ผมที่ได้เรียนร่ำเรียนสูตรน้ำจิ้มนะครับไปนะทุกคนนะทั่วประเทศไทยนะครับโหบางท่านเขามี 2-3 สาขาเดี๋ยวนี้ออกรถยนต์ออกรถกระบะบางท่านยอดขายแซงผมไปเดือนเป็น 2-3 แสนนะยอดผมสู้ลูกศิษย์ผมไม่ได้นะครับเดี๋ยวนี้นะครับยอดขายผมสู้ลูกศิษย์ผมไม่ได้นะครับโอ้โหบางท่านพัฒนาเร็วมากมีเป็น 3-4 สาขาโอ้โหผมยังทำไม่ได้แบบหลายๆท่านเลยฮะเห็นไหมฮะทุกคนฮะ ลองดูครับถ้าเราไม่ลองเราไม่ยอมเสี่ยงดูเราไม่รู้นะทุกคนนะโอกาสที่เราจะเสี่ยงยังมีโอกาสชนะ 50-50 นะครับแต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมัวแต่นั่งบ่นให้ชีวิตไปวันๆเนี่ยโอกาสเจ๊งมัน 100% อยู่แล้วนะทุกคนนะเลือกเอาฮะทุกคนฮะเนาะเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับสำหรับผมที่นี่ก็จะ10 ปีแล้วนะครับอยู่อย่างเงี้ยฮะทุกคนฮะยอดขายเดือนก็ไม่เคยต่ำกว่า 100,000 บาทได้อยู่บ้านอยู่กับครอบครัวนะทุกคนเนาะได้อยู่กับลูกกับเมียนะครับไม่ต้องไปไหนนะอยู่กับพ่อกับแม่นะทุกคนเนาะไม่ต้องมีใครใช้ไม่ต้องมาโดนด่าไม่ต้องเข้ากะไม่ต้องทำ OT นะทุกคนเนาะบางวันขายได้มากก็ได้กำไรเยอะไปบางวันขายได้น้อยก็ได้กำไรน้อยไปนะทุกคนเนาะขายไม่หมดก็ฟิตน้ำแข็งได้ถึง4 วันนะครับสำหรับอาชีพนี้นะทุกคนเนาะเนี่ยครับลองไปศึกษากันดูนะครับสำหรับผมก็ ถ้าให้พูดถึงเรื่องสำคัญที่สุดสำหรับผมก็คงยกให้พ้นไม่แพ้เรื่องน้ำจิ้มนะครับทุกคนฮะท่านไม่จำเป็นต้องมาเรียนสูตรน้ำจิ้มกับผมนะครับแต่ผมได้บอกขั้นตอนให้ทุกท่านไปแล้วนะครับว่าแต่ทุกท่านต้องทำน้ำจิ้มให้มันอร่อยก่อนนะครับก่อนออกไปขายให้ลูกค้าของทุกท่านนะครับเนาะทุกคนเนาะเนี่ยครับโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนนะมัวโม้ให้กับทุกคนนะครับดูสิครับออกไปเท่าไหร่แล้วครับเนี่ยครับในการขายปลาหมึกย่างแป๊บเดียวทุกคนนะผมใช้ไฟแรงเห็นไหมฮะเนี่ยครับย่างปลาหมึกแป๊บเดียวดูครับทุกคนฮะเขาซื้อทีนึงอ่ะลูกค้าเราอ่ะเขาเคยกินของเราแล้วเนี่ยเขาเห็นหน้าเห็นตาเห็นป้ายร้านแป๊บเดียวเขาซื้อเลยฮะทุกคนฮะแล้วเขาไม่หยิบทีไม้สองไม้ดูทุกคนดูเขาหยิบสิครับเนี่ยทีหนึ่ง8 ไม้10 ไม้นะครับเห็นไหมฮะเนี่ยครับพลังของการที่เรามีลูกค้าประจำนะครับพลังของน้ำจิ้มที่มันอร่อยนะครับทุกคนนะพลังของการพูดกับลูกค้านะครับเป็นกันเองกับลูกค้าไม่ใช่ว่าโอ้โหทะเลาะกับผัวกับเมียมาทำหน้าบูดหน้าบึ้งลูกค้าพูดอะไรก็ไม่สนใจกระตุกกระตักใส่ลูกค้า ไอเนี่ยเป็นเหตุผลที่มันทำให้ร้านหลายๆร้านเจ๊งมาแล้วนะครับถึงน้ำจิ้มคุณจะอร่อยแค่ไหนทำอะไรคุณจะอร่อยแค่ไหนแต่คุณไม่มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าทำหน้าบูดหน้าเบี้ยวกับลูกค้าการขายของมันต้องยิ้มแย้มกับลูกค้านะครับเรียกลูกค้าให้ทุกคนฮะส่วนประกอบมันมีหลายอย่างนะครับทุกคนนะเนาะพยายามเป็นคนอัธยาศัยดีครับคิดบวกเข้าไว้นะทุกคนนะลูกค้าเขาถึงจะได้ติดใจกลับมาซื้อซ้ำครับแซวเขาบ้างเนาะเด็กอย่างเด็กมาซื้อเนี่ย 2-3 ไม้เขาไม่มีเงินอ่ะแถมให้เขาบ้าง 3-4 ไม้เนาะอย่างสมมุติว่าเด็กกินไม่หมดวันหน้าพ่อแม่เขาชิมอ่ะเอ้ย ซื้อร้านไหนว่าลูกน้ำจิ้มโคตรอร่อยเลยเนี่ยพ่อแม่ก็จะกลายมาเป็นลูกค้าเราพ่อแม่เขาซื้อเสร็จไปบอกต่ออีกเป็นไงฮะนะครับการช่วยเหลือคนการออกมาบอกต่อการสอนคนนะทุกคนนะทุกคนนะลองไปปรับใช้กันดูนะครับ ผมก็คุยโม้ของผมตามภาษาผมแบบนี้แหละนะครับ ฟังไว้ไม่ต้องเชื่อนะทุกคนนะ ผมก็มีคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆดูตลอดมาหลายระยะเวลาหลายปีนะครับ แล้วเป็นช่องแรกนะครับ ช่องในตำนานนั้นที่มีผู้ติดตามเยอะที่สุดนะครับ ทั้งใน Facebook ทั้งใน TikTok ทั้งใน YouTube นะครับเนาะทุกคนฮะสำหรับท่านไหนที่เข้ามาติดตามในช่อง Facebook ผมอ่ะจะเห็นว่าโอ้โหหลาย ๆ ท่านในประเทศไทยประสบความสำเร็จกันมากนะครับสำหรับอาชีพนี้นะครับเนาะสำหรับหลาย ๆ ท่านที่กำลังได้ยอดขายน้อยหน่อยก็ ค่อยๆ ปรับปรุงนะครับ ปรับปรุงร้านเราไปสะสมลูกค้าไปนะทุกคนเนาะเนี่ยฮะทุกคนฮะเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับ ลองเข้าไปศึกษากันดูนะครับปลาหมึกย่างอ่ะทุกอย่างทุกชิ้นส่วนผมสอนไว้ในช่อง YouTube ผมหมดแล้วนะครับ ทุกคนฮะผมได้สอนไว้ในช่อง YouTube ผมหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ทุกคนนะ เนี่ยครับ นี่ เดี๋ยวรอลูกค้าลูกค้าไม่มาเราก็ใส่ไฟทิ้งไว้เนาะทุกคนเนาะรอลูกค้ามาแล้วก็ขายย่างขายแค่นั้นเองนะครับอาชีพพ่อค้านะครับนะขายเสร็จก็ยกเบียร์สัก2 ขวด <laughs> ไม่ใช่ละ <laughs> นะครับทุกคนนะโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกท่านนะเนาะในการที่เราตัดสินใจทำอะไรสักอย่างนะถึงมันจะผิดพลาดถึงมันจะล้มเหลวอะทุกคนนะ เราตัดสินใจไปแล้วเนี่ยโอกาสสำเร็จเรากับเจ๊งเนี่ยมันมี 50-50% นะทุกคนนะแต่ถ้าเราไม่ทำเลยเจ๊ง 100% นะแล้วก็เอามือมาก่ายหน้าผากโทษนั่นโทษนี่โอ๊ยทำไมกูไม่มีอย่างคนอื่นเขาโอ้โห เนาะพูดสารพัดเลยนะไม่เคยโทษตัวเองไม่เคยโทษอะไรเลยนะครับไม่เคยโทษตัวเองโทษแต่สิ่งรอบข้างแบบนี้ก็ไม่เอานะครับทุกคนนะเนี่ยครับจะร้อนหน่อยนะครับช่วงนี้เดือนพฤษภานะทุกคนนะเดือนพฤษภานะครับก็มีพายุเข้าบ้างนะบ้านพวกผมนะครับเดี๋ยวนี้เนาะทุกคนเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ปลาหมึกย่างมันขายไม่หมดมันเก็บได้ 1-4 วันอยู่แล้วนะครับเนาะทุกคนเนาะไม่เป็นไรขายไม่หมดวันนี้พรุ่งนี้ก็ไปขายต่อได้นะครับทุกคนเนาะเพราะมันเป็นอาชีพของเราเนาะไม่ต้องมีใครมาบังคับไม่ต้องมีใครมาใช้ไม่ต้องเซ็นออกกะไม่ต้องเข้ากะไม่ต้องเข้าไม่ต้องทำโอทีนะได้อยู่กับครอบครัวได้เดือน ขั้นต่ำเบ็ดเสร็จลงเดือน 5 6 7 หมื่นบาทก็โอเคแล้วเนาะทุกคนเนาะยอดขายเดือนละแสนแสนกว่าบาทเงี้ยกำไรเดือนละ 5 6 หมื่นแบบนี้ก็ผมก็พอใจแล้วนะครับทุกคนเนาะ เนี่ยครับไม่ต้องรวยอะไรมากมายหรอกครับผมขอแค่ได้อยู่กับครอบครัวได้อยู่กับลูกกับเมียได้อยู่กับพ่อแม่ผมพอใจแล้วเนาะทุกคนเนาะโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกท่านคลิปนี้ผมก็โม้กับทุกท่านเยอะเกินไปแล้วทุกคนเนาะอย่าฟังไว้นะครับไม่ต้องเชื่อผมนะครับแล้วลองไปแก้ไขในจุดนี้ดูนะครับเนาะทุกคนเนาะเพราะหลายๆท่านล้มเหลวมาจากจุดนี้เหมือนกันนะครับทุกคนนะโอเคทุกคนฮะยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกท่านฮะเนี่ยครับลูกค้าไม่มาก็ นี่ครับเติมถ่านเอามาแล้ว เห็นไหมฮะ นะครับเติมถ่านเสร็จก็มาต่อแล้วก็ย่างต่อเลยฮะทุกคนนะไม่ยากฮะเนี่ยครับเดี๋ยวไฟมันก็ขึ้นเองนะครับเนี่ย ผมใช้เตาถ่านนะทุกคนนะผมใช้เตาถ่านนะครับนี่ครับโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกท่านนะเนี่ยฮะ เนี่ยมาอีกแล้วฮะทุกคนฮะชุดนี้ก็100 บาทแล้วนะครับทุกท่านว้าว โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกท่านคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับเจอกันใหม่ครับ